ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้แสดงความเสียใจเหตุการณ์รุนแรงพร้อมแนะนำให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศอย่าขัดแย้งกันจนทำให้ประเทศล่มสลายพร้อมยืนยันด้วยค่ะว่าทหารนั้นไม่ใช้กำลังมายุติปัญหาและเร่งรัฐบาลให้หาตัวผู้ก่อเหตุให้ได้เร็วที่สุดค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกกล่าวชี้แจงถึงบทบาทกองทัพผ่านทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ว่าสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมีเพิ่มมากขึ้นกว่าปี 2553 ซึ่งส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชนผู้บริสุทธิ์บาดเจ็บสูญเสียเป็นจำนวนมากส่วนตัวจึงขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขอย้ำไปยังส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งรัฐบาลศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้เร่งดำเนินการยุติความรุนแรงและความขัดแย้งที่เกิดขึ้นพร้อมเร่งดำเนินการจับกุมตัวผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะกลุ่มที่ใช้อาวุธสงครามมาลงโทษให้ได้โดยเร็วที่สุด ขณะที่การแก้ปัญหาความขัดแย้งซึ่งเกิดจากความเห็นต่างของทุกกลุ่มทุกฝ่ายนั้นในส่วนของทหารขอร้องให้ทุกภาคส่วนหันหน้าเข้าหากันและร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศโดยไม่ยึดติความอคติส่วนตัวและท่ามกลางสถานการณ์ทางการเมืองที่ร้อนแรงอย่างในปัจจุบันก็ได้มีคนบางกลุ่มพยายามนำกองทัพเข้าไปเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นรวมทั้งพยายามพาดพิงกองทัพให้เกิดความเสียหาย ขณะเดียวกันก็ได้พยายามยุยงปลุกปั่นให้กองทัพใช้กำลังทหารเพื่อยุติความขัดแย้ง ซึ่งความเป็นจริงการใช้กำลังไม่ได้ช่วยให้ความขัดแย้งยุติลงได้แต่ตรงกันข้ามกลับทำให้สถานการณ์รุนแรงและแย่ลงกว่าเดิม
ผมก็มุ่งหวังให้การแก้ปัญหา ของประเทศชาติในครั้งนี้นั้น ได้ดำเนินการไปอย่างสันติวิธีแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ไม่สร้างความขัดแย้ง อีกต่อไป ขอบคุณครับ
ผู้บัญชาการทหารบกยังบอกด้วยนะคะว่ากองทัพจะไม่ดำเนินการอะไรที่เป็นการทำร้ายหรือซ้ำเติมประเทศชาติซึ่งในส่วนของรัฐบาลและประชาชนก็เช่นเดียวกันน่าจะมองที่ประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้งมากกว่าประโยชน์ส่วนตนประเทศชาติจึงจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างสงบสุขไม่เช่นนั้นประเทศชาติก็จะล่มสลายและไม่มีใครที่จะเป็นฝ่ายชนะหรือแพ้แต่มีแค่ความสูญเสียเท่านั้น เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเกิดเหตุกาดม็อบประชาธิปัตย์ยิงทหารนอกเครื่องแบบบริเวณถนนแจ้งวัฒนะฝั่งตรงข้ามบริษัท TOT จำกัดมหาชนได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยขณะนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ จากกรณีดังกล่าวก็สร้างความไม่พอใจให้กับเพื่อนและรุ่นน้องของทหารคนดังกล่าว มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวนำภาพทหารที่ถูกยิงออกมาเผยแพร่ โดยระบุนะคะว่าถูกกาดม็อบบริเวณถนนแจ้งวัฒนะของพระพุทธอิสระระดมยิงปืนใส่ขณะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านด่านกาดโดยที่ไม่มีการเรียกถามแต่อย่างใด ทั้งนี้ได้เรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาไม่นำตัวกลุ่มกาดที่ ลงมือมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยหากไม่มีการจัดการใดๆก็เตรียมที่จะนัดแนะกันนำกำลังพร้อมอาวุธไปเอาคืนอย่างแน่นอน